สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะครับผมเราจะตั้งชื่อกันว่า Hiw kaw ครับ วันนี้ช่อง Harry Channel นะครับ กินไข่ดาวด้วยเลยครับ <laughs> ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเนื่องจากผมเพิ่งสอบเสร็จ ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ แต่ก็มีลงคลิปบ้างนะครับ ลองไปห้องอื่นกันเถอะครับ ห้องนี้ก่อนจะมีคนเข้าครับ นี่ครับห้องนี้นะครับอ้าวมีคนแย่งสีเราไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ สีเหลืองก็ใช้ได้ครับ อ้าวเข้ามาเต็มพอดีเลยครับ สวัสดีครับ มันชัดขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้เป็น crewmate นะครับ ไปเลยครับ เอ๊ะ swipe card เห็นไหมครับ ห้องแอดมิน เราไปเลยครับ ไม่ต้องอ่านแผนที่แล้วครับ ไปเลยครับ จะแสบตานิดหน่อยนะครับ ห้องอาวุธเวียพร ยิงแน่เลยครับ นั่นไงครับ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องตรงนี้นะครับ บางอันอาจจะพลาดบ้างครับ นี่ครับ ครบครับ คิดว่าผมจะพลาดนะครับ แต่ผมไม่ค่อยเก่งเรื่อง ตอนนี้เงียบมากครับ อาจจะมีคนโดนฆ่านะครับ เราไปที่ห้องไฟครับ อ้าว สีชมพูกดปุ่มครับ มีอะไรเอ่ยเราถามไปก่อนครับ What โอ้เขียนผิดครับ เราเหมือนเวลทูแฮทเลยครับ สีชมพูน่าสงสัยนะครับ ก็จะไม่ได้ครับ พิงซัส กดแล้วก็ไม่พูดอะไรนะครับ น่าสงสัยครับแบบนี้ เพื่อนบอกว่าเคนอะไรนะครับ อ้าวดอกวัดภาษีจิบทายครับ อ้าว ชมพูออกได้ยังไงครับ แปลกๆนะครับ เมื่อกี้นี้มันเสมอไม่ใช่หรอครับ ทำไมถึงเกมถึงไปได้ครับ เราไม่สนใจครับ เราเข้าไปในห้องไฟกันต่อเลยครับ ห้องไฟเรามีตั้งหลาย quest ครับ อันนี้สบายๆครับ ต่อไป quest นี้ครับ ดาวน์โหลดไฟล์ อ้าว เมื่อกี้นี้มันบอกว่าเหลือ quest เดียวที่นี่นะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ที่ห้องแอดมินเนี่ยห้อง navigation ครับ โชคดีที่ไม่ไกลมากครับ ไม่ทำ quest กันเลยนะครับ สาย quest ไม่เลื่อนเลยครับ test ไม่เลื่อนเลยครับของผมเหลือ quest สุดท้ายแล้ว navigation อุ้ยสีแดงนะครับ สีแดงตามมาครับ เอ้ยสีแดงนะครับ เราจะศพครับ สีแดงไปเลยครับ เขียนไปเลยเรด มองเห็นเมื่อกี้นี้ครับ แล้วสีแดงครับเมื่อกี้นี้เขาเดิน ขวาบนไป ตรงลงไปที่ขวาล่างครับ ก็มาเดินลงไปที่ขวาล่างนะครับ อ้าว โอ้มั่วกันแล้วครับ สีแดงก็อาจจะหนีในการแล้วสีส้มก็อาจจะหนีไปก็ได้นะครับ ตอนนี้ เราไม่สนใจครับ เราทำ quest ครับ เหลือ3คนสุดท้ายครับเราไม่สนใจครับ สีแดงชัวร์นะครับ สีส้มอยู่กับเราแบบนี้ อ้าวสีส้มเป็นเฉยเลยครับ ผมตอนแรกผมก็สีแดงนะครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปแบบยาวๆเลยนะครับ สักประมาณ10 นาที อ้าว มีคนบอกจีจี ตอนนั้นเราได้เราเริ่มเกมเลยนะครับ มีคนออกไปครับ เดี๋ยวเราว่าไปห้องนึงเลยแล้วกันครับ ตริงตริงถึงนะครับ เราถึงห้องใหม่แล้วครับ ห้องนี้น่าจะเร็วครับ หิวข้าวยังไม่ได้เป็นสักตาเลยนะครับ ห้องนี้ก็ดูนานนะครับ เอาไปนะครับตีตีถึงแล้วครับ เราถึงห้องใหม่แล้วครับห้องนี้9คนแล้วครับ มีคนบอก Hello Rocky ครับ แต่เราก็ไม่สนใจครับ เราเล่นต่อครับ ชูมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็น crewmate นะครับ ไปนะครับ เกมตอนนี้ ช้าแล้วเนี่ยครับ ห้องนี้ไม่มีครับ ห้องอาวุธอีกแล้วนะครับ ขอโทษครับ จอขยับไปนิดนึงครับ จำไว้นะครับ ถ้าสีเขียวสีม่วงตายไปสักคนหนึ่งแสดง ต้องเป็นสีเขียวหรือสีส้มครับ หนึ่ง สีเขียวแปลกๆนะ สีเขียวสีเหลืองแต่มีสีเหลืองตายครับ สีนั้นแน่นอนครับอ้าวสีเหลืองเป็นแบบนี้มัน อุ๊ยสีขาวเลยครับสีขาว สีขาวต่อหน้าต่อตาเลยครับ สีขาวครับสีขาวครับ สีขาวแล้วครับต่อหน้าต่อตาเลยนะครับดูเรื่องไม่จำนะครับ สีส้มโอเคไว้ครับ โอ้โหโหวตกันเยอะเลยครับ สีเขียวโหวตแล้วครับสีเขียวอาจจะเป็นก็ได้นะครับ อันครับ โอ้สีเขียวอ้าวเอ้า ผมไม่ได้ดูเลยว่าอีเวนต์จะกี่คน โฆษณานะครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้คลิปถ่ายแล้วมันสว่างสว่างไปนะครับ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก หน้าจออาจจะแสบตานิดนึงครับกรุณาลดแสงเองนะครับ ตอนนี้ผมปรับแสง น้อยอยู่นะครับ มันเป็นแสงธรรมดาของผมนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมลบอันนี้พอดีนะครับ นี่มันเป็นแสงธรรมดานะครับ ด่านนี้เราก็ได้ crewmate เหมือนเดิม อย่างเช่นเคยนะครับ Star Reactor ครับ ทำเป็น Star Reactor ห้อง Elector นี้ห้อง Reactor อยู่ห้องเดียว รู้เลยครับว่าห้องไหน Emergency Meeting กดทำไมล่ะครับ สีม่วงกดทำไมล่ะครับ skip สีส้ม skip อาจจะเป็นสีส้มก็ได้ skip บอกเพื่อน skip ไปก่อนครับ ไม่มีหลักฐานนะ สีแดงน่าจะเป็นก็ได้นะครับ แดงก็อาจจะเป็นได้นะครับ เฮ้ยนั่นไงครับห้อง Elector ครับ ลองอ่านดูสิครับ Start Reactor มันอยู่ห้อง Reactor หรอครับ Start Reactor มันมีอยู่ห้องเดียวครับ เราก็จะรู้เลยว่าห้องไหนเป็นห้องไหนครับ โอ้ quest นี้อีกแล้วครับ เอ้ยนะครับ เฮ้ยผมลืม orange นี่กินนี้มีคนบอกผมสีส้มนั่นนะครับ ผมไม่แน่ใจครับ อาจจะใช่ก็ได้นะครับแต่สีส้มไม่โหวตครับสีส้มบอก no ครับ Emergency meeting แต่เขาไม่พูดอะไรนะครับ สีฟ้าบอก Emergency meeting ครับ โอ้สีส้มโดนไปแล้วครับ สีส้มก็ยังรออยู่นะครับ ฮะ เมื่อกี้นี้เขามาโหวตผมทำไมอ่ะ ถ้าเขา เอ้ย สีอะไรครับ ไปทำ quest กันเลยนะครับ โอเคไม่มี quest นั้นดีครับ ถ้ามี quest นั้นก็ยากนะครับ ครับ quest รอยเท้า คอม ซ่อมไฟกันนะครับ สีเขียวครับ สีเขียวแปลกๆนะครับ นี่มากันเป็นกลุ่ม เราไม่ได้ทำเราไม่หลอกหรอกครับ สีฟ้าอ่อนนะครับมาตรงนี้ครับ เราหลบกันนะครับ สีดำเข้ามาทำไมนะครับ เรามี quest ตรงนี้ครับ เขียนง่ายๆครับ ไปห้อง navigation นะเลยอุ้ยนะ หน้าห้องนะครับ คิดว่าสีอะไรเป็น มันก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวว่าเราไม่สนใจครับเราต้อง quest ต่อไป สีฟ้าอ่อนด้วยน่าสงสัยครับ วิ่งแบบนี้มันน่าสงสัยไปหมดเลยครับ Security เราต้องไปห้องวงจรปิด อุ้ยขอโทษครับมันข้างๆนี่ครับนี่นะวงจรปิด เราต้องระวังนะ มีคนปิดประตูแล้วครับ สีขาวจะไม่ได้เป็น น้องสีขาวไม่น่าเป็นนะครับ ขอหายไปจากกล้องนะครับทุกคนหายไปจากกล้องเอาสีแดงสีฟ้าครับ สีแดงสีฟ้า อันนี้เราจะอยู่ที่กล้องรถนะครับสีดำเอาสีฟ้าครับ ห้องเราครับ สีแดงสีดำอยู่ในกล้องรถครับสีฟ้าอยู่กล้อง สีชมพูครับ เฮ้ยนี่นะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ครับนะครับ เอาดูที่นี่ครับมานี่อันนี้ มันจะเกิดขึ้นสีแดงก็งงครับเริ่มไหนกันสีดำก็งงก็ไปไหนกัน สีชมพูออกแล้วครับ ดูมาจากห้องวงจรปิดสีฟ้าเข้าไปห้อง reactor แล้วครับ สีฟ้าวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ครับสีขาววิ่งไปกับสีขาวยังอยู่ครับ ของกล้องวงจรปิดต่อไปครับ สีเขียวครับสีเขียวมาครับ ใครตัดอะไรครับ คนตัดไฟครับ คนตัดไฟครับ คนตัดไฟครับเราไปตัดไฟกันดีกว่าครับ เฮ้ยเราเจอศพกันครับ น่าจะมองเห็นได้เองบุ่มนี้ครับมันขึ้นหรือเปล่าครับ อาจจะมีศพคนอยู่นะครับ ไม่มีครับ ผมมอง นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ สีเขียวเข้มตาย แต่สีเขียวเข้มไม่ได้อยู่ในรูปวงจรปิดเลยนะครับ คุณคิดว่าใครเอ่ย สีดำก็ไม่ได้อยู่กับเราด้วย It's not pink ไม่ใช่สีชมพู สีแดงโดนนะครับ สี แดงนะครับ อ้าวสีแดงไม่ใช่นะครับ ใครไอ้ เลดอะไรนะครับ เขาถือว่า โอ้โหเร็วๆห้อง reactor ครับ เรายอมไปทำก็ได้ครับ quest มันไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหน ได้รับแชมป์ไปก็จะโอเคครับ เควส สีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อน ไม่ได้เป็นนะครับ สีเขียวอ่อนอาจจะไม่ได้เป็นครับสีชมพูจากห้อง เมดบีครับ สีดำขึ้นไปที่ห้องคาเฟ่เทีเรีย สีชมพูสีน้ำตาลส้ม สีดำสีชมพูถ้ามีคนใดคนหนึ่งตายแสดงว่าคนนั้น มีคนใดคนหนึ่งเป็น สีดำตายสีชมพูจะเป็นครับถ้าสีชมพูสีดำก็เป็นครับ สีขาวเป็นเม็ดบี สีขาวเดินไปเรื่อยๆครับ สีพิงค์เลยครับสีชมพูครับ สีชมพูนะครับถ้าอยู่ในแบบนั้นนะครับ สีชมพูครับ เอ้าเขาเอาหัวผมเพื่ออะไรครับ เขาก็เห็นนี่ครับว่าผมดูอยู่ห้องวงจรปิด สีชมพูครับ พี่น้อยเหรอครับ พิงค์เราบอกเพื่อนที่ตายไปแล้วก่อนครับก็พิงพิงพิงครับ เราทำ quest หมดแล้วครับ ดู quest สีชมพูเนี่ยครับสีชมพูใครบอกว่า it's not pink
Hi. Ooh. What are you doing?
เราเล่นอีกตาหนึ่งครับ ตอนนี้เรากลับมาเป็น Hiw kaw คนเดิมนะครับ I want imposter Me too เราบอกเลย Me too ฉันด้วย แป๊บนึงนะครับโทรศัพท์เคลื่อนนิดหน่อยครับ อาจมองไม่เห็น จอ บ๊ายบายสวัสดีครับ